เอาละเอาละนี่ มันดิ้นดีแบบนี้เลย นี่
อ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้วมันนี่เห็นบ่ อันนี้แหละตึกเบ็ดอยู่แคนาดา ไปภายใต้สายฝนตกน้อยๆหนึ่งฝนทะย่อยลงน้อยๆหนึ่ง แต่ว่าบ่เป็นหยังเพื่อเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่ายินดีเอ่อซอกอีกรายตัวให้เบิ่ง เอาเข้าใจ มาเด้อฮั่น บื้อแต่ป่าสิกิน นี่
Go.
เอาแล้ว
Go.
เอาแล้วเอาข้างบันนี้ เบิ่งกันเด้อ เอฟ ซี เด้อนี่แหละตึกเบ็ดอยู่แคนาดา กินเป็นกิน กินจนบ่มีเวลาปลด มันตัวน้อยแท้
ง่ายใบพัดข่อยยังบ่มา มันส่งมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดปุ่นนะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมื้อนี้ยี่สิบสี่
ว่า
ยังเห็น บัดเมื่อเมื่อแวะปลดโอ้ปลดกุญแจอยู่รถ ใกล้ๆ
กินแล้วกินแล้วหนึ่งแล้วสอง ห้านเห็นบ่ นี่เลยนักตึกมาจากอันน่ะ สอนจังไสวะ บอกอีกแล้วสองตัวอีกแล้ว
บ่แม่นห้อยเด้อมันต้องกินเองเด้อ
มันต้องกินแบบนี้
<laughs>
อันนี้แหละป่าต่างประเทศมันกินหมดแต่อัน
เออเอาท้องกินน้ำดิ
มันมันเป็นไล่ปากนะ
โอ้ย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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ เดี๋ยววะ
ว่าคัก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 โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสองมี
โอเคสองโอเค
เออ
เดี๋ยวว่า
ล่าห่านล่าเป็ดอยู่อ่ะ
อ๋อบอบ่ได้ไป
อ๋อคือบ่ล่ะ
ว่ายันยำบ่ได้ลาดอกบางทีบางทีบางคน อีต้นมันน่ะละละห่านน่ะ
ตัวไม่เหี่ยว
นี่ กินทีละตัวสองตัวละตัวน้อยๆค่อยๆกินเด้อ อ่าน ไปแล้ว อันนี้แหละชีวิตคนลาวอยู่ต่างประเทศนี่ อย่างมากกับเออไว้ตัวนึงไว้ตัวนึงบ่บ่ขอถ่ายเด้ถ่ายเด้โอเค โอเคเข้าใจ กลับมาตัวเก่าเด้อบัดนี้ เขายันแตะลมนะลูก
อือฮึรถมันก็บ่ไปไกลอยู่แถวนั้น อยู่ดอนน่ะไปอยู่ฮอดดอนแล้วก็บ่ล้ม ผ่านไปละ
ว้าวให้บอกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็เอาเก็บกุ้งเก็บซิว
มันสิวละปลาขาว
เก็บเก็บป่าได้ว่าไปเก็บกุ้งเก็บซิวเลยเก็บป่าได้
ปลาสิวน้อย
โอเคนี่ก็ทีนเก่า ที่ว่าเคยมาตึกทีหนึ่งแล้ว สมัยสองสามปีผ่านมาแต่ก่อนโควิดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ ลงมานี่ก็ทางทางลงตึกวัด มันเป็นยามซัมเมอร์ เดือนออกัสนี่นะ มันคือมิดนะ โอ้บุมิดเด้อเอามาแล้วเนี่ย เด้ ได้ตัวหนึ่งโอเค แล้วพอกินพอใส่ตึกมากินมันมาตึกไปค่ายเด้อ นี่ก็ตัวสุดท้ายสำหรับอันนามื้อนี้เพราะว่าฝนไล่แล้วนี่
มันตกแล้วจ้า
ฝนตกนะสิได้กลับแล้วนี่แหละบูปลาบูหญ้าขึ้นแบบนี้แหละ
โอ้ย ตกน้ำครับ
ตัวนี้ หนทางไปนี่นะ สิบวัด นี่ อันนี้แหละ โอ้ย ผมเป็นยัง แต่มามาหามาหากินด้วยความมัก นี่ แล้วก็เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนที่มาหมักเบิ้งปลาหมักตึกเบ็ด หมักกินปลา เพื่อนำกัน เป็นแบบนี้หนทาง นี่ แต่ว่าบ่มีหยังยากสำหรับคนตึกเบ็ดสำหรับคนมักหาปลามักตึกเบ็ด นี่แหละ เอาละ เอาเลยละ